ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คือข้อ 40 นะคะ แม่น้ำสายหนึ่งนะคะ มีลักษณะดังภาพนะคะ และบริเวณกอไก่ขอไข่คอควายงองู จอจานและฉอฉิงเนาะมี 6 บริเวณนี้นะคะ ของแม่น้ำก็ดังภาพนะคะ โดยลูกศรนี่นะคะ ก็คือทิศทางการไหลนะคะ ทิศทางการไหลของน้ำเดี๋ยวคุณครูลบออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะรกไป เรามาดู คำถามดีกว่านะคะ ข้อ 40.1 นะคะ ณ บริเวณกอไก่นะคะ ตะกอนจะถูกกร่อนออกไปได้มากกว่าบริเวณคอควาย เดี๋ยวเราดูการที่น้ำ เขาเรียกว่าน้ำไหลมาเนาะ อย่างเช่น บริเวณนี้นะคะ ตรงเนี้ยนะคะ เวลาน้ำที่มันไหลมาค่ะ นักเรียนคิดว่ากอไก่กับขอไข่เนี่ยจุดไหนคะที่จะโดนน้ำกัดเซาะนะคะ ก็ต้องเป็นบริเวณขอไข่อยู่แล้วใช่ไหมคะ บริเวณขอไข่เนี่ยก็จะโดนน้ำกัดเซาะ เมื่อมันกัดเซาะมากขึ้นเนี่ย พวกตะกอนหรือว่าหินที่สะสมอยู่เนี่ยก็จะน้อยลงถูกไหมคะ แล้วก็จะมีความลึก มากกว่าบริเวณกอไก่ด้วยนะคะ นี้เรามาพิจารณาคอควายกับงองูเหมือนกันเลยนะคะ คอควายเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่โดนกัดเซาะมากกว่า เมื่อมาดูจอจานกับชอชิงนะคะชอชิงก็จะเป็นบริเวณที่โดนกัดเซาะมากกว่าเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาที่ข้อ 40.1 อีกรอบนะคะ บริเวณกอไก่ตะกอนจะถูกกร่อนนะคะ ออกไปได้มากกว่าคอควายนะคะ กอไก่อยู่ตรงนี้ คอควายอยู่ตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วอันไหนคะที่จะโดนน้ำเนี่ยซัดกัดกร่อนไปได้มากกว่า จะเป็นบริเวณคอควายนะคะ ไม่ใช่กอไก่ ดังนั้นข้อนี้ตอบไม่ใช่นะคะ ข้อ 40.2 บริเวณขอไข่ จะพบการสะสมตัวของตะกอนได้น้อยกว่าจอจาน ขอไข่สะสมตัวได้น้อยกว่าจอจาน ถูกไหมคะ ถูกต้องนะคะ เพราะว่าขอไข่เนี่ยมันโดนน้ำกัดเซาะอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ พวก ตะกอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะสะสมได้น้อยกว่านะคะ ข้อนี้ก็จะตอบใช่นะคะ ต่อไปข้อ 40.3 นะคะ ภาพตัดขวางของแม่น้ำบริเวณคอควายงองูนะคะ และจอจานฉอฉิงเป็นดังภาพ เราดูนะคะ ในภาพที่เขาให้มาในข้อ 40.3 เนี่ย จะเห็นว่าฝั่งทางงองูเนี่ยค่ะ จะลึกใช่ไหมคะ คอควายจะตื้น เดี๋ยวเรามาดูในภาพด้านบน ในภาพด้านบนนี้ค่ะคอควายเนี่ย จุดคอควายเนี่ยจะเป็นจุดที่น้ำกัดเซาะเข้าไปใช่ไหมคะ ดังนั้นน่ะความเป็นไปได้เนี่ยก็คือคอควายจะต้องลึกกว่างองู นะคะ ซึ่งข้อภาพนี้ก็ผิดภาพนี้ผิดแน่นอน ทีนี้เรามาดูจอจานกับฉอชิง จอจานกับฉอชิง ในภาพนี้บอกว่าจอจานเนี่ยลึกกว่าฉอชิงนะคะ แต่ในความเป็นจริงบนภาพนี้ฉอชิงโดนกัดเซาะนะคะดังนั้นบริเวณฉอชิงเนี่ยมันก็ต้องมีความลึกมากกว่าอยู่แล้ว ข้อนี้ก็จะตอบว่า ไม่ใช่นะคะ โอเคนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นคำตอบของข้อ 40 นะคะ